หมอนิดกิจจาทวีกุลกิจเตือนอย่าประมาทขอให้ประชาชนประเทศที่มีสามเกลอหัวดื้ออยู่จงทำใจและระวังภัยพิบัติที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ สามเกลอหัวดื้อเตรียมรับมือให้ดี เขียนเพิ่มเติมตอนที่ผมเขียนบทความนี้ตอนนั้นยังไม่มีวี่แววว่าจะมีการนัดชุมนุมประท้วงใหญ่ในกรุงเทพและคาดว่าการชุมนุมประท้วงในกรุงเทพที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้มีโอกาสที่จะลุกลามขยายใหญ่ไปทั่วผมไม่ได้เชียร์ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดแต่เขียนไปตามความรู้สึกว่ามันจะเกิดภัยอย่างหนึ่งอย่างไรขึ้นทั้งย้ำเตือนให้เตรียมตัวระวังตั้งแต่เดือนตุลาคมเป็นต้นไปแล้วท่านจะเข้าใจยิ่งขึ้นระวังมันจะลุกลามไปทั่วไม่ทราบว่าหมอดูคนไหนที่บอกว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีพ้นปีชงตั้งแต่เดือนกันยายนที่ผ่านมาแล้วแต่ผมว่านับจากเดือนตุลาคมนี้ไปพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและคณะยิ่งนานวันยิ่งยุ่งไม่เชื่อคอยดูกันต่อไป สมัยที่ผมยังเป็นหนุ่มรุ่นแรกแย้มผมชอบอ่านพลนิกรกิมหงวนที่เขียนโดยปออินทรปาลิตอ่านไปหัวเราะไปยิ่งอ่านยิ่งเพลินแถมด้วยความรู้ถึงคนในยุคสมัยก่อนหน้าผมเสียดายที่หาอ่านยากแล้วในสมัยนี้ความจริงโรงพิมพ์เจ้าของลิขสิทธิ์น่าจะพิมพ์ออกมาอีกครั้งให้คนรุ่นนี้ได้อ่านกันหรือเก็บสะสมไว้เพราะหลายตอนที่ใช้ความจริงของคนสมัยก่อนมาเขียนเป็นนิยายให้อ่านกันสนุกอ่านเพลินอ่านแล้วขำดีกว่าละครน้ำเน่าหลายพันเท่าตัวเลยทีเดียว วันนี้ผมจะลองเขียนนิยายมาให้ท่านได้อ่านกันขำๆขอตั้งชื่อนิยายเรื่องนี้ว่าสามเกลอหัวดื้อหากชื่อในตัวนิยายไปพ้องกับใครโดยไม่ได้ตั้งใจต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ย้อนกลับไป หกถึงเจ็ด ปีที่ผ่านมามีสามเกลอสมคบคิดประกาศตัวเป็นเจ้ามือกินรวบประเทศหนึ่งวงเล็บประเทศไหนไม่รู้ ไว้ในกำมือตอนแรกๆประชาชนประเทศนั้นต่างก็เฮกันยกใหญ่เพราะที่ผ่านมามีแต่พรรคกังฉินครอบงำประเทศจนประเทศนั้นแทบจะชิบหายวายวอดเพราะกังฉินเอาพี่น้องเครือญาติเข้ามารุมกินโต๊ะจนบ้านเมืองชิบหายไปหลายแสนล้านผู้คนต่างออกมาเดินขบวนขับไล่พรรคกังฉินนับล้านล้านคน ผู้เขียนเองฝันว่ามีส่วนร่วมด้วยในเวลานั้น คิดไม่ถึงว่าพอขับไล่พวกอัปรีไปจะได้พวกจันไรมาสุมหัวกินรวบประเทศสามเกลอตั้งตนเป็นใหญ่ให้น้องเล็กปอก้าวขึ้นมานำขบวนเป็นหัวหมู่ทะลวงฟันมีอำนาจเบ็ดเสร็จแรกๆน้องเล็กปอใช้วาจาสี่หาวห้าหาวสามหาวมันเชยไปแล้ว เพราะถือว่ากูมีปืนจุดสี่สี่อยู่ในกำมือให้คำมั่นสัญญาว่าขอเวลาอีกไม่นานเพิ่งจะรู้ความจริงที่ว่าขอเวลาอีกไม่นานนั้นเป็นการขอเวลาไปรวบรวมไพร่และหาอะไหล่ชำรุดทรุดโทรมหลายตัวในจำนวนนั้นก็เคยทำระยำกับประเทศบ้านเมืองมาแล้วจากอดีตพรรคกังฉินเข้ามาเป็นไพร่ให้มากที่สุด แถมยังแต่งตั้งพวกสูงวัยมีสิทธิ์ยกมือสนับสนุนให้ใครเป็นผู้นำก็ได้ซึ่งคนสูงวัยที่ได้รับการแต่งตั้งล้วนเป็นการคัดสรรจากเจ้ามือกินรวบทั้งนั้นเท่านั้นยังไม่พอปปช ย่อมาจากโป๊ะโป๊ะชิ่งคล้ายๆทำนองการเต้นจ้ำบะสมัยก่อนก็ล้วนเป็นไพร่พลสำคัญของสามเกลอหัวดื้อทั้งนั้นโปโปชิ่งมีอำนาจตรวจสอบผู้อื่นได้หมดแต่ไม่สามารถตรวจสอบนาฬิกาเพื่อนได้เพราะไม่ได้เรียนช่างซ่อมนาฬิกามาก่อน พี่ใหญ่แต่สั้นผู้มากด้วยบารมีสามารถชี้นกให้เป็นนกได้ในแวดวงคนมีสีต่างเกรงใจพี่ใหญ่แต่สั้นกันทั้งนั้นแต่อีกไม่นานนี้เกรงว่าพี่ใหญ่แต่สั้นจะมีปัญหาสุขภาพรุมเร้าถ้าไม่เกิดจากโรคภัยไข้เจ็บก็อาจจะเกิดสารพัดมรสุมมารุมมาตุ้มจนพี่ใหญ่แต่สั้นไม่เป็นอันกินอันนอนล่อแต่วายอย่างเดียวส่วนน้องเล็กปอที่ทำหน้าที่เป็นผู้นำทัพจะเจอกับวิกฤตศรัทธานำทัพไปทางไหนก็เจอแต่อิชิตันหรือทางตันทั้งๆที่ทุ่มสารพัดโครงการกู้สารพัดเงินตรานับล้าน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 บาทนับไม่หวาดไม่ไหวแจกเงินสารพัดวิธีแต่ไม่เกิดประโยชน์ที่เห็นเห็นเกิดแต่หนี้ท่วมหัวทั้งๆที่น้องเล็กปอทุ่มสุดชีวิตแล้วแต่ดวงยังซวยทำอะไรก็เจ๊งแต่คนกู้ไม่ต้องจ่ายหนี้คนจ่ายหนี้ไม่ได้เป็นคนกู้ดวงน้องเล็กปอคนจีนเรียกว่าจีบ่อมอถ้าให้โกเล้งนักแปลนิยายจีนคงแปลว่าซวยจีเกรงว่าตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้เป็นต้นไปน้องเล็กปอผู้นำทัพจะเจอศึกหนักยิ่งเข้าเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคมน้องเล็กปออาการน่าเป็นห่วงทางการแพทย์บอกว่าต้องเฝ้าดูอาการเป็นรายชั่วโมงเพราะธาตุไฟของน้องเล็กปอถูกธาตุน้ำเล่นงานมาตลอดแถมเจอปีชงเข้าอีกดอกคุณหมอบอกว่าทนได้ทนไปแต่คนรับเคราะห์รับกรรมคือประชาชนทั้งประเทศ มาว่ากันถึงพี่รองปอคนนี้เงียบขรึมไม่เอะอะโวยวายกับใครแต่เชื่อหรือไม่พี่รองปอคนนี้รวยที่สุดในจำนวนสามเกลอรับประทานอย่างมีระเบียบเรียบร้อยรับประทานได้ทุกอย่างทั่วประเทศไม่ว่าอาหารภาคไหนๆก็รับประทานได้หมดประเทศไหนที่มีสามเกลอแบบนี้เข้ามาบริหารประชาชนประเทศนั้นก็มีแต่จนลงจนลงเชื่อหรือไม่ สามเกลอหัวดื้อเตรียมตัวเตรียมใจและเตรียมพร้อมรับภัยอย่างหนึ่งอย่างไรที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ไม่ว่าจะเป็นภัยพิบัติหรือภัยทางการเมืองเพื่อความไม่ประมาทขอให้ประชาชนประเทศที่มีสามเกลอหัวดื้ออยู่จงทำใจและระวังภัยพิบัติที่อาจจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้แต่ไม่สามารถจะบอกได้ว่าจะเป็นภัยพิบัติจากมนุษย์หรือเชื้อโควิดกลับมาระบาดอีกหรือภัยพิบัติจากธรรมชาติหรือภัยพิบัติทางการเมือง เอวังด้วยประการฉะนี้แลจากตัวแทนหมอนิดไม่ใช่หมอนิดเขียนนะจ๊ะจะบอกให้แปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นอกจากนี้อีกโพสต์ของหมอนิดเขียนเตือนขอให้ทุกท่านประคับประคองธุรกิจการงานให้ดีๆเพราะยังไม่เห็นแสงสว่างสักนิดอนาคตยังมืดมนต้องฝืนทนต่อไปอีกอย่างน้อย สองถึงสาม ปีและนับจากวันนี้เป็นต้นไปรัฐบาลเหมือนเด็กหัดเดินทำอะไรก็ยากที่จะสำเร็จเรียกว่าล้มลุกคลุกคลานไปเรื่อยๆคอยดูอีกไม่นานจะได้ยินคำว่าไม่มีไม่หนีไม่จ่ายธนาคารรับกรรมเต็มๆไม่รู้ว่าเดือนตุลาถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะเกิดอะไรขึ้นอีกหรือเปล่า ขอขอบคุณที่มา เฟซบุ๊ก หมอนิดกิจจาทวีกุลกิจ